การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ของนางวรพร ดิษฐเกษร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บริหารสถานศึกษาโดยนายอาทิตย์ เอี่ยมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวรพร ดิษฐเกษร ผู้รับการประเมิน เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน บทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ประกอบด้วย งานบริหารวิชาการ งานแผนและงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารทั่วไป ผลการดำเนินงาน สามารถสรุปตามองค์ประกอบตัวชี้วัดในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่ง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม รู้ทันเทคโนโลยี ดำเนินชีวิตตามแนววิถีความเป็นไทย ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในระดับปฐมวัย ผลการดำเนินงานพบว่า ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน สามจุดศูนย์เก้า คะแนน ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ เอ็น ที มีค่าคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดศูนย์เก้า คะแนน ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ในระดับโรงเรียน มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงขึ้น สามจุดสี่เก้า คะแนน ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ในระดับโรงเรียน รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ มีพัฒนาการสูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่แล้ว สาม มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สี่ มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ห้า พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ หก มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เจ็ด มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย แปด มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่สอง มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู การนำความรู้สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม วางแผนการนิเทศ และติดตามเพื่อให้งานเกิดการพัฒนา มีการสรุป ติดตาม รายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ มีการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินงานตามแผนที่ตั้งไว้ บริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงิน ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินงานตามแนวแผน มีการประชุมผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษานำทรัพยากรที่ได้มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบงานบุคคล ดำเนินงานตามแผน มีการวางแผนเกี่ยวกับการสรรหา การบรรจุอัตรากำลังพล การแต่งตั้ง การย้าย การโอน การลาออก การประเมินวิทยฐานะตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด จัดทำแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพสำหรับบุคลากรทุกคน ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน สามารถปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยไม่มีเหตุร้องเรียนหรือดำเนินการทางวินัย การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินงานตามแผน มีการบริหารงานธุรการอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ และดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการรวมถึงชุมชน ตัวชี้วัดที่ สอง มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผน จัดทำแผน และการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และรายงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา การบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้มีผลการดำเนินงานที่สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยรูปแบบของการบริหารจัดการ พี บี ที อาร์ Model อาทิ โครงการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น ปลาส้มสมุนไพร มาลัยกรจากผ้าขาวม้า เหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่ กิจกรรมโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา นายอาทิตย์ เอี่ยมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ มีผลงานเชิงประจักษ์เป็นแบบอย่างในด้านกิจกรรมลูกเสือ ได้รับรางวัลผู้ที่มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือ จากกระทรวงศึกษาธิการ นางวรพร ดิษฐเกษร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ มีผลงานเชิงประจักษ์เป็นแบบอย่างในด้านการครองตน ได้รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข การเผยแพร่ผลงานของโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ มีหลากหลายช่องทาง อาทิ เอกสารจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ การสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ในกลุ่มต่างๆ และเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ
ดิฉัน นางวรพร ดิษฐเกษร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ